ทำไมเก้าอี้นี้มันไม่มีคนนั่ง
เออวันนี้เราอัญเชิญวิญญาณเขาจุดธูปแล้วหนึ่งสองสามจุดขอให้ท่านมาสถิตที่นี่หน่อยเถอะสา
อ่ะจุดนี้อ่ะ เขาจะตามมาที่บ้านไหมอ่ะ
ธุ ตามมา
เดี๋ยวนะคะหนูเข้ามาถูกไหมคะเนี่ย
เอาวิญญาณมาแกคุณ
ฉันชื่อคุณหญิงจันเพญค่ะ
คุณหญิงขออนุญาตเห็นหน้าคุณหญิงหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นอีตุ๊กกี้อีตุ๊กกี้ที่เป็นเพื่อนอีลูกเกด
เหมือนเหมือนเหมือนหาจังหวะด่า หนูเป็นคนไม่ชอบเที่ยวนะคะพี่
ไม่ชอบเที่ยวแต่เต้นท่าไหน
เต้นเต้นนี่ต้องลุกไหวไหมคะ เพลงที่สาม
แล้ว
เออป้าคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฟก
อ่อนน็อตค่ะ
คุณนายจันเพน
มีพี่สาวชื่อคุณครูเพ็ญศรีค่ะขออนุญาตเอาลูกอมเพ็ญศรีมาหน่อยค่ะ
จ่ายเงินมาห้าบาท
ค่ะไหนมีรสอะไรบ้าง
รสเผ็ดสเปิร์ตปาร์ตรสเปรี้ยวสปูดปีดค่ะ
อุ้ยเอาเปรี้ยวสปูดปีอืม
เป็นไงคะอืม
อืม มันมีความ
มันมีความอะไรคะอะไรเปรี้ยวๆคะ
สีดำๆอ่ะ
คืออะไร อืม
มันเผ็ดอ่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
โอ้ยอืม
มะขามจิ้มเกลือ
อืมอืมโอ้ยอร่อยโอ้ย
เป็นไงคะ
โอ้ย
อย่าลืมนะคะลูกอมอร่อยต้องลูกอมครูเพนสี
ครูเพ็ญศรี
เรื่องของเด่น
ค่ะ
อดีตค่ะ
ค่ะ
อดีต
เด็กใจแตกสามีส่งเสริมเด็กใจแตก
สามีส่งเสริมให้ใจแตก
ส่งเสริมให้ใจแตกค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ใหญ่และลึกไหมคะ
ถึงลง ถึงลงไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะพอประมาณ
ลึกแล้วถึงโลงแล้วก็พัก
นี่เรากำลังพูดเรื่องเซ็กอยู่เหรอ
อ๋อไม่ค่ะหนูกำลังจะเล่าป้าตือน่ะไปไกลแล้วค่ะ
เออตุ๊กกี้ต้องทำใจนะเพราะป้าตือเขาชอบแทรกตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
โอ้ยเขาเขาหลับแล้วอ่ะอ่ะเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลยอ่ะอ่ะหลับแล้วป้าหลับแล้วเร็ว
นิ่งนิ่ง เอาหลับเหรอคะ ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ได้ได้
ทำไมคุณใจแตกคุณพูดสิ
คือจะบอกว่าหนูเป็นเด็กหอในหอในหมายถึงหอพักที่เข้านอกออกในต้องตามกฎกติกาอายุประมาณยี่สิบห้า
หอใน
ยี่สิบห้าปีมันยังเรียนอยู่เหรอ
ยี่สิบห้าปีเป็นนักเรียนนักเรียนได้ปะ
ไม่เรียนจบแล้วค่ะจบปริญญาตรีตอนอายุยี่สิบสามค่ะแล้วก็ไปทำงานที่ภูเก็ตแฟนตาซีสองปีเป็นยี่สิบห้า
ทำอะไรคะ
ไปทำอะไรอ่ะ
เป็นนักแสดงเป็นนางรำนี่ค่ะผู้เรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์มา
จริงเหรอ แกไม่เคยไม่เคยรู้เลยเนี่ย
ลองนางรำ
รำตัวฉันกำลังจะไป
กำลังจะไป ที่นั่นที่นี่ที่โน่น
ที่นั่นที่นี่ ที่โน่นที่นั่น
ตุ๊กกี้ฉันให้เธอแล้วเธอเลิกเล่น
ก็มีแฟนแฟนคนนี้ก็คือสามีหนูปัจจุบันนี่แหละค่ะ
อย่าบอกว่าบอบอ
บอบอค่ะ
บอบอคือ
บอบอคือสามีก็คือผู้ชายคนนั้นเลยค่ะ
อ่ะ
คนแรกและคนเดียวใน
คนแรกและ
คน
ชีวิต
คนเดียวเลยค่ะ
คนเดียวชีวิตนี้มีแค่คนเดียว
แค่คนเดียวเลยค่ะ
เลิศ
คนเดียว
ที่จริงอะเบลคอนแวนต์นี่แหละ
ถ้าเธอ
บอบอส่งเสริมยังไงพูดสิ
ทำงานของบอบอคือขายของที่ถนนข้าวสาร
เธอแบกข้าวสาร
ไม่ไม่
เป็นแค่ถนนชื่อถนนค่ะ
อยู่ไปเจอเขาที่ข้าวสารเหรอ
ใช่ไปเที่ยวกับเพื่อนหนูแก๊งเวิร์กพอยต์แล้วหนูก็เต้น
เออ เออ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 
เต้นเต้นเต้นแล้วหนูก็เต้นปรากฏว่าบอบอมาขอเบอร์หนู
โอ้
อ๋อเหรอ
หนูก็เบอร์ไปแลกเบอร์มาเป็นแฟนกัน
เขา อ่า
แลกเบอร์แล้วเขาโทรหาคุณหรือคุณโทรหาเขา
เขาโทรหาหนูก่อน
เขาพูดคำว่าแรกว่าอะไร
แดกข้าวหรือยังแดกข้าวหรือยัง
แดกข้าวหรือยัง
หนูก็ตอบว่าเออแดกแล้วว่าไงเพื่อน
แดกข้าวหรือ
อ่า
หรือยั
ยังกำลังเห็นอย่างแล้วอาย
งกำลังเฮ็ดอย่างน้อยคุณต่ายก็มา <laughs> เขาเลยบอกกับหนูว่ารู้ไหมว่าหน้าแบบนี้ target ฝรั่ง
ขอดูหน้าคุณ
เขาเลยท้าทายหนูว่าลองไปยืนอยู่ร้านที่
อย่าบอกว่าเขาให้กำลังให้คุณไปอ้อย อ้อยผู้
<laughs> ให้หนูไปอ้อยอิงค่ะ
ตอนนั้นเป็นอีตุกกี้อีตุกกี้ที่เป็นเพื่อนอีลูกเกด
เออ เหมือนเหมือนเหมือนหาจังหวะด่า ปรากฏว่าเขาท้าว่าถ้ามีฝรั่งมาพูดคำว่า how much ให้ห้าคนนะคะแสดงว่าคำที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงปรากฏว่ายืนไปไม่ถึงชั่วโมง
อืม
ห้าคนฝอมาถามเลย how much แล้วหนู
แล้วคุณตอบว่าไงมัดรวม
หนูก็หนูก็ยิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อน
how บริมัดแม่ how much how บริมัดแม่ how much not sale นะ
เออ no not for sale
Not sale not for sale
เออนัดมา
not for sale
M C only
หนูก็ยิ้มเขาก็หัวเราะกิ๊กกักหนูเป็นคนไม่ชอบเที่ยวนะคะพี่
ไม่ชอบเที่ยวแต่เต้นท่าไหน
เออเออ
เต้นเต้นนี่ต้องลุกไหวไหมคะ
เหนื่อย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 
เดี๋ยวจะได้คิดท่าต่อไปให้อะค่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ปรากฏว่าจากที่อยากไปลองกลายเป็นว่าหนูติดเที่ยวไปทุกวัน
การใจแตกเกิดจากสามีเป็นคนแบบว่าส่ง
อ๋อ
ใช่
เสริมให้ใจแตก
อืมเขาเล่นเล่นเขาขำๆแต่เราแบบลองลองแล้วติด
ติด
เออติดใจ
ตุ๊กกี้
เด็กใจแตก
ค่ะ อืม
สามีส่งเสริม
อืม
ไอ้ว่าเขาโกหก
เรื่องนี้ Fake or not อุ๊ยอย่ามาเลือกเหมือนเกดสิ
อุ๊ย
ผู้ชายที่จะอยู่กับคุณนายจันเพญได้ต้องเป็นผู้ชายที่ไม่ปกติ
คำตอบคือ นักเตะค่ะ อุ้ยวิเคราะห์ดีมากเลยค่ะ
จริงใช่ไหมฮะ
แบบหลุดไปกับกับแบบนั้นไปนานไหม
ก็ทุกคืนเลยค่ะหยุดเที่ยวตอนที่เริ่มเป็นตุ๊กกี้แล้วมีงานเยอะๆค่ะ
เคย
เอ้ย สางไป
ทำไมล่ะคะไม่ใช
ฉันเห็นเธอในไอจีเธอไปแต่ทะเลทะเลรัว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 แล้วไปแบบว่าอุ้ยทำไมเป็นมี
่
activity ต่างๆอาบลงอาบแดดโอ้ยว่ายน้ำ SUP board เธอไปทะเลบ่อยๆนอกจากเธอจะทำร้ายจิตใจฉันแล้วเธอยังทำร้ายผมเธอด้วยอือหือ
ขอโทษนะคะนี่
อ่ะอ้าวอ้าว
ผมเข้าตา
นี่ นี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมเข้าตา
สะบัดใส่เห็นยัง
นี่ยูอยากจะรู้ไหมว่า my secret to beautiful hair คืออะไร
ทำยังไง secret ของยูถึงมงลงขนาดนี้ไหนเขาจับเช โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
ตายแล้วเธอมันลื่นน่ะเธอ
โอ้ย over เวอร์ acting มากเลย
ผมจะนุ่มลื่นมาก
นี่ มาเดี๋ยวเกดจะบอกดีกว่าว่า secret ของเกดคืออะไรป้าฟังดีๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เกดบอกเคล็ดลับนะ ป้าอาจจะอยากจะไปปลูกผม
อย่าบูลลี่
โอ้ย
ผม
เอาอีกแล้วมาหาว่าบูลลี่อีกแล้ว
เธอหาว่าฉันต้องไปปลูกผมทำไมผมฉันสวยสลวยนี่เธอก็ดู
ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เกดขอมาบอกเคล็ดลับเลยนะคะว่าการทำให้ผมสวยแบบนี้เนี่ยเกดใช้อะไร เกดมีตัวช่วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ พาแคร์เบสซี่นะคะเป็น
ค่ะ
Hydra Extra Nourishing Mask นะคะ เป็นมาสบำรุงผมแห้งเสียค่ะ
ค่ะ
สูตรเข้มข้นค่ะ ตัวช่วยผมสวยของเกดนี้เองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจาก Pure Natural Oil สิบสาม ชนิดค่ะ
กี่ชนิดนะ
สิบสาม ค่ะ แต่ว่าใช้ตัว top top อย่างเดียวเลยนะคะ
ฉันรู้
นี่ไม่ต้องไม่ต้องเคยไม่ต้องเสนอ
ฉันรู้ฉันรู้ว่ามีส่วนผสมของอะโวคาโด
ไม่ต้องเสนอ Avocado Oil Camellia Oil และก็
อะโวคาโด ฮา
Hazelnut Oil ทั้งฟื้นฟูทั้งบำรุงผมแห้งเสียนะคะ หรือขาดการบำรุงนะคะแบบล้ำลึกแล้วก็จะทำให้ผมนุ่มลื่น
ค่ะ ไอ้
นี่ มุกนี้
มันลื่นนะเธอ
มุกนี้นี่แบบว่าคิดนานไหมคะ คุณป้าขา
โอเคค่ะเรียกว่าบำรุงลึกตั้งแต่รากผมยันแกนผมไปเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าลึกจริงๆแต่ถ้าของเธอเนี่ยบำรุงผม
อืม อืม
รากผมยันแกนโลก
อืม หมายความว่าพอใช้แล้วจะหมุนหมุนลงไปถึงแกนโลกเลยเหรอ
ถูก
นี่จริงๆอ่ะใช้ง่ายมากเลยนะป้า
ทำยังไงบอกมา
สระผมเสร็จแล้วนะคะ นี่พาแคร์เบสซี่นี่ก็มีแชมพูให้เลือกได้นะคะ พอสระผมเสร็จแล้วป้า ควักออกมาประมาณเนอแล้วก็นวดเข้าเส้นผม แล้วก็ทิ้งเอาไว้ สามถึงห้า นาที เสร็จแล้วก็ล้างออกไปเป่าผมไป styling ผมได้เลย หอมมากๆ
โอเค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 ฉันซื้อแล้วค่ะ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 ซื้อค่ะเพื่อนขายเก่งมากตบมือค่ะ ช่องทางหาซื้อได้ที่ไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะเธอ
พาแคร์เบสซี่ Hydra Extra Nourishing Mask สามารถซื้อได้ที่ Lotus Big C Max Value แล้วก็ Shopee ค่ะ
โอเคค่ะป้าจะรีบไปเลยนะ
เอ้า จะรีบไปไหนล่ะ
ก็จะไปรีบไปซื้อสิเธอ
อ่ะไปสิ ไปเลย ไป ไปสิ รีบไป ไป
ขอค่ารถหน่อย
ไป
ค่ะ ว้าย
อะไร เอาทุกคนลุกขึ้นยืนทำไมเนี่ย
ลุกแก
ตุ๊กกี้ยืนแล้วเหรอ อ่า
แก
บาร์โฮส
yes
now
เธอเคยทำงานบาร์โฮส
จริงเหรอ
now
จะไปทำเลย
ทำไมเป็นบาร์โฮส
พร้อมจะฟังหรือยังคะ
เดี๋ยวก่อน แฟนหรือเปล่าแฟนเขาไปบาร์โฮสหรือเปล่า
เขาต้องไปจับโป๊ะแฟนได้ที่บาร์โฮสเป็นบาร์โฮส sideline
คิดว่าไม่นะอันนั้นคิดว่าไม่น่าจะใช่นะ
พร้อมเล่าแล้ว
ก็อยากกินนะ
อุ้ยจบว่าจะจะทำอย่างนี้อีกดูหงายท้องเลย
อ่ะเล่าค่ะดีดีดีทำอีกหงายไปเลย
เอาอุ้ยเอาอีกแล้วหนูตั้งวงเป็นของตัวเองวงดนตรีนะคะชื่อ ที เค Band ใช้นักดนตรีทั้งหมดเจ็ดคนแดนเซอร์เป็นสาวสองเท่านั้น
เออ
อืม
ทีนี้สาวสองของตุ๊ก
นี่ก็ต้องได้สิคะอ่าฮะ
ดีมากเลยค่ะดีหมุนอีกรอบนึงค่ะปิวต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 ิวดีค่ะอุ้ยดีอ่ะแต่ว่าเต้นไม่น่าเกินสามเพลงหอบ
โอ้ย
โทษนะคะสบ้าหักสบ้าหัก
ปรากฏว่ามีแดนเซอร์เป็นสาวสองแต่สาวสองที่ว่าไม่ใช่แบบแต่งแล้วนะคะเป็นแบบว่าแมนแมนอยู่เพราะว่าใช้มีงอแล้วก็มีพลังหนูอ่ะชอบไปเล่นตามผับมี
ค่ะ มีงอ
member คอนเสิร์ตปิดไม่ใช่ใครทั่วไปได้
อ๋อ
อืม
ปรากฏว่าเขาก็พาหนูขึ้นไปห้องห้องหนึ่งที่สามารถส่องลงมาเห็นเวทีได้โชว์พิเศษสุดของทางร้านมีประมาณยี่สิบคนในแบบคือ
หนองมนมาเอง
มากกว่าหนองมนก็มี
หนองมนคือ
ข้าวหลามหนองมน
เย็ด
like that เหรอ
แต่งตัวองค์ทรงเครื่องแบบใส่สูทเต็ม
อืม
เดินหนึ่งรอบเพลงที่สองดังขึ้น
อ่า
สูทไม่มี
แบบอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมาก ป้า เพลงที่สาม
แล้ว ทำไมล่ะก็เขาก็เล่าไปฉันก็ไปภาพประกอบไป
ไม่เมื่อกี้เขาถอดเสื้อเดี๋ยวป้าเขาถอดกางเกงแล้วทำยังไงอ่ะ
เพลงที่สามดังขึ้นเสื้อกล้ามสีขาวยังอยู่แต่กางเกงขายาวหายไปเหลือกางเกงเล็กๆเสื้อสีกล้ามสีขาวเล็กๆกางเกงสีขาวเช่นเดียวกันค่ะ
เออ สีอะไรสีอะไรกางเกงสีอะไร ไอ้
หัว
และตอนนั้นในใจคิดว่า
เพลงที่สี่ควรมาได้แล้วเพลงที่สี่ควรมาได้แล้ว
คืออารมณ์เสีย
เพลงที่สี่มารู้ไหมคะว่าอะไร
อะไร
ค่ะ
อยู่ในชุดเดิมค่ะแต่
ปั้นข้าวเหนียว
เปียกค่ะ
ก็คุณก็เห็นเป็นเรือนร่าง
ทุกสิ่งอันยังไม่จบเขาออกมาอีกค่ะ
อย่าบอกนะว่าฟาดบ้องบ้องบ้อง
เป็นทำนองค่ะ ตึงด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 ึงตึงตึงตึงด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 ึงเสียงกลองมาจากไหนบึ่งบึ้ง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 ใช่หนูอยากรู้
แล้วเคยแบบว่าส่งเงินให้เขาบ้างป่ะ
รู้ไหมคะมีช็อตหนึ่งหนูอายมากเราเนี่ยคิดว่าชนเผ่านี้เนี่ยชนเผ่านี้เนี่ยเขา แล้วหนูก็ไปจองโต๊ะหน้าไปกับน้องแดนเซอร์
นี่คือไปตอนหลัง
ไปตอนหลังไม่ได้ไปทำงานด้วย <laughs> ทุกวันนี้หนูยังอายแล้วหนูก็ยังจำหน้าคนคนนั้นได้เสมอเลย
เขาทำอะไรคุณพูดมา
เขาก็บุกบุยบุงบุยแล้วเสร็จปุ๊บเป็นช่วงที่หนูให้ทิป
เออ
หนูก็น้องให้ทิปเขาเขาจะได้มีพลังในการบุงบุยหนูยื่นให้เขา
เออ เออ เราทำแบบนี้เหรอ
เขาอายหนูเขาทำ
อ๋อเหรอ
อย่าบอกว่าเขาคือลูกสาว
ค่ะ
เอา
บุงบุยแต่เป็นลูกสาว
อ๋อเหรอ
แล้วหนูก็ยื่น
แล้วคุณนายจันเพ็ญทำยังไง
หนูก็ยื่นทำปกติหนูยื่น สู้หนูอะไรเงี้ยยื่นเขา
เออ
เสียเวลาฟังตั้งนานแก เรื่องที่พูดถึงบาร์โฮสที่ทำให้คุณตุ๊กกี้เขาบุงบุย
บุงบุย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 
เป็นเรื่อง
Fake or not?
อ่า
เอาอย่ามาเหมือนเกดอีกสิ นางอ่ะชอบพยายามไซโคเกตชอบแบบว่าพยายามทำให้เขวอ่ะ
เนาะ แต่ก็เลือกแบบเหมือนเรา
เออตลอดเลยอ่ะ
คำตอบคือ not fake ค่ะ บึงบุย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 
เรื่องจริง กลับมาเรื่องนี้คือเรื่องจริง
ค่ะ จริงๆค่ะเป็นอาชีพ
ไม่จริงๆว่า
เป็นอาชีพโชว์เขาอยู่แล้วค่ะ
และหนึ่งในนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไอก็อยู่ในนั้นด้วย
ก็คือสามี
จริงเหรอคะ
ที่เต้นอยู่
แต่มีเต้นอยู่
อ่า
ถูก
สามีเป็นคนเปิดลำโพงดึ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 ง
ลูกเกดเธอหายไปไหนมาฮะเธอไปหายไปไหนมาทำไมเธอกลายเป็นอย่างนี้เป็นเบาะทำไม ลูกเกด จะทำงานหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณตุ๊กกี้เขารออยู่นะจ๊ะ
ป้าตือจ๋าก็นี่ไงทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอคะนี่ไง
อะไรอะไรอะไรคุณผู้ชมคะ ดิฉันโดนแย่งขายของอีกแล้วค่ะคุณขานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าดอยคำฟุตแกงนะคะสิบสองรสชาติน้ำผลไม้แท้ค่ะสดชื่นหลากรสอร่อยหลากสีค่ะไหนดูซิดื่มรสอะไรของเธออะฮะ
นี่ค่ะป้าตือค่ะกล่องนี้นะคะเกด love มากๆเลยค่ะน้ำสตรอเบอรี่นะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดอยคำจากสตรอเบอรี่สดๆนะคะป้าตือจ๋าไม่ใช้ concentrate ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะหอมละมุนเปรี้ยวอมหวานจากสตรอเบอรี่สดๆแล้วป้าที่เกดชอบที่สุดก็คือ
ค่ะ ฉันรู้
อะไร no sugar added
ชอบแย่งพูดอะสิ่งที่เกดกินอยู่นี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นสตรอเบอรี่พันแปดศูนย์
ค่ะป้า อืม
จากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่งอนจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่
คุณคะคุณเกด
ค่ะ
ดอยคำนะคะเขาเลือกเฉพาะสตรอเบอรี่ที่สุกนะคะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเขาจะเก็บสดๆเลยนะคะตอนเช้าตรู่พอเก็บสดปั๊บเก็บเสร็จก็เข้าลายผลิตทันที
อืม
บอกเลยนะคะว่าคั้นสดจริงๆ
ถ้าจะให้สดกว่านี้นะคะ ก็ต้องเชิญให้ป้าตือเนี่ย ขึ้นดอยไปเก็บเองละค่ะ
จริงค่ะบอกเลยนะคะ อร่อยมากและบอกเลยนะคะว่าหอมสตรอเบอรี่สดๆจริงๆ you รู้เปล่าว่าในกล่องที่ you กินเนี่ยมีสตรอเบอรี่ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สองเปอร์เซ็นต์ คืออะไร you รู้เปล่า
รู้สิคะ because I have สมอง because I have สติค่ะป้าตือ
หืม หืม
ไม่ได้อ่านข้างกล่องหรอคะ อีกสองเปอร์เซ็นต์
ไม่ฉันอ่านฉันอ่านแต่ฉันกำลังจะถามเธอไง
ป้าอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีวิตามินเพิ่มเข้ามาไงคะ น้ำสตรอเบอรี่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอยคำ กล่องนี้มีทั้งวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็แคลเซียมสูงค่ะ
ค่ะ
แช่เย็นๆหน่อยนะป้า ดื่มแล้ว refreshing มากๆ
refresh
จริงๆแล้วถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเนี่ย มันจะต้องพูดว่า refreshing
โอ้ยเกดเธอนี่สมกับจะเป็นสตรอเบอรี่จริงๆเลยค่ะสตรอเบอรี่บอรี่
งั้นกล่องนี้มีให้ป้าตือแล้วนะ
ไม่ได้เกดกล่องนี้ของฉันกล่องนี้เก่งอย่ามายุ่งนะ
อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าอยากจะทานอยากจะซื้อไปทานเองนะคะ ไปซื้อได้ที่ร้านดอยคำได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ร้านดอยคำออนไลน์ Official Store นะคะ ทั้ง Shopee และก็ Lazada ค่ะ
อือหืออือหืออย่ามาขโมยกลับบ้านระหว่างที่ฉันกิน ว้าย
ไปแล้ว ไปแล้ว
เรื่องต่อไปคือ future อนาคต
ค่ะ ค่ะ
อนาคตค่ะ
คุณคิดว่าระหว่างดิฉันกับลูกเกดใครมีอนาคตคะคุณพูดมาเลยค่ะพูดมาพูด
ของ
ทั้งคู่เลยนะคะทั้งคู่เลยจริง
มาตรงๆ
นี่
ทั้งคู่คืออะไร
อนาคตรายการนี้ค่ะ
ไม่มี
พิธีกรมาตีกันขนาดนี้จะไปไหนต่อคะ อีพี
ไม่
หน้ายังไงเนี่ย
ไม่มีอนาคต
พี่ตุ๊กกี้ค่ะ นี่อายุมากแล้ว อีกไม่นานก็ก็จะไปแล้ว เกดอะยังอยู่อีกยาวนาน เพราะฉะนั้นเกดอะมีอนาคต
โอเคซ้อมรถเนาะซ้อมรถเนาะ แล้วเวียนไหม
อนาคต
เรื่องของอนาคตนะคะ เตรียมเปิดโรงเรียนเองค่ะ
ไหนดู
อ่ะ
เตรียมเปิดเฮ้ย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวถือให้อ่ะมานี่อ่ะเห็นยัง
เมื่อกี้ฉันอ่านเตรียมเป็นยม
สายตา
เตรียม
โอ้ยอ่ะ
โอ้ย
อ่านเถอะ
อ่ะเตรียมเปิดโรงเรียนยังไงคะคุณ
ผลตอบรับจากซิทคอมครูเป็นสีนี่นะคะ
อืม
ค่ะ
งานก็พรั่งพรูเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
จนหนูมีรายการรายการหนึ่งชื่อรายการถึงหูครูเพ็ญศรีคุยกับเด็กนักเรียนทางบ้านโดยใช้วิดีโอคอลปรากฏว่าอุ๊ยหนูเข้าขากับเด็กๆได้ดีมากเลยอะ
อืม
คุณครูขาเด็กหญิงลูกเกดไม่ยอมทำการบ้านค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเลยอะเด็กหญิงลูกเกดไม่ยอมทำการบ้านแล้วหนูทำหรือเปล่าล่ะ
หนูก็ไม่ทำค่ะหนูรอจะรอแล้วก็ก็การบ้านเขาอะค่ะ
อ่า อ๋อจะรอลากการบ้านเขาหนูเลยไม่ทำพอเขาไม่ทำหนูเลยโกรธเขา
หนูกดเขามากเลยค่ะแล้ววันนี้หนูจะไม่แบ่งยางลบให้เขาดมด้วยค่ะ
อ่า งั้นครูขอเบอร์โทรแม่กับพ่อเธอ
กาวไม่ใช่ยางลบต้องกาว
อ๋อ เป็นเทคนิคแล้วอะโฟคิงหรือเปล่า
ตายแล้ว
อันนี้คือเป้าในชีวิตหนูเลยว่าวันใดวันหนึ่งคนเรามีขึ้นมีลง
ค่ะ อ่า
ทำมาตั้งแต่ปลาร้าจนทุกวันนี้ผงซักฟอกตุ๊กกี้ว้าว
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นทุกวันนี้โรงเรียนคือความฝันที่รองรับจริงๆของหนูที่หนูอยากมีรายการนี้คุยกับเด็กสามสี่
อืม เด็กๆเล็ก
ขวบค่ะ
โอ้
แล้วหนูคุยรู้เรื่องขนาดพ่อแม่หลายๆท่านที่เป็นศิลปินดาราโทรมาหาหนูเลย
ใช่ใช่ใช่
แกสามสี่ขวบแกจะเชื่อเขาเหรอ
เชื่อสิพวกเกดยังสอนเด็กอายุสี่ขวบเลย
นั่นเห็นไหมล่ะคะ
ป้า
แล้วครูเป็นสีใครก็รักค่ะ
มิวส์ไปเมทินียังสอนเด็กอายุสี่ขวบเลย
ทำไมฉันอายุหกสิบแกไม่สอนฉันเลย
โอ้สอนไม่ได้ค่ะไม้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 แก่
รุ่นนี้มันสอนไม่ได้แล้ว แล้วครูเขาต้องใส่วิกแล้วก็แต่งตัวแล้วก็พูดเหมือนตุ๊กกี้ไหมอะ
ไม่ต้อง
หรือว่าเป็นปกติของเขา
คือ
เกด
ไม่ไม่ต้องสนใจพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆหันมาเอามองได้
พี่คุณพี่เกดเคยเห็นมัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I work at school. I work at school.
เห็นไหมคะใน TikTok
อ่ะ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 
ครูคนนี้หนูก็จะซื้อตัวมา
โอ๊ยตายแล้วเขาเจ็บนี่เป็นครูแบบนั้นได้มัตซีนามอนนะที่นามอน
เออน่ารัก
นี่
อ่ะเอาไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาอีกเอาอีกเอาอีกแล้วเผือก
หนูชอบป้าตือหนูป้าตือเป็นคนมีความขยันคุณปัญญามาเห็นตรงนี้นะคุณปัญญาจะรักป้าตือมากคุณปัญญาชอบคนแบบนี้ค่ะว่างๆไปรายการปัญญาตลาดแตกนะคะป้าตือคุณปัญญาชอบคนแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ตายแล้วว่าแต่เรื่องดีมากเลยอ่ะกลัวแบบว่า
เรื่องนี้ดูแบบ emotional มากฉันรักมากเรื่องนี้ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารัก
ตายแล้วถ้าออกมาเป็นเฟกเนี่ยแย่มากเลยนะอย่าเอาเรื่องของโรงเรียนเรื่องของการ
ไม่ถึงหนู
เดี๋ยวก่อน
ที่จะดูแลเด็ก
พ่อปิดหูปิดหูก่อนปิดหูปิดหูเกต
ฮะ
อ่ะค่ะแล้วไงแล้วไง
ฉันว่าเขาโกหกแล้วเขาแบบว่าเขาพยายามจะปั่นเราเธอเพราะทุกวันนี้ธุรกิจเขาก็ทำไม่ทันอยู่แล้วเขาอยากจะบอกเคยสัมภาษณ์ว่าเขาอยากอยู่กับแฟน
อนาคตของคุณตุ๊กกี้
เตรียมเปิดโรงเรียนเองดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง
Fake or not ไม่ดูอีกแล้วอ่ะ
ฉันไม่ได้อยากจะเหมือนเธอเลยนะลูกเกดฉันขอพูดตามตรงๆเลยนะ
เอ้ป้าก็เปลี่ยนเด็ก
เรื่องที่สามอยากเปิดโรงเรียนนะคะ
อุ้ย
อุ้ยดูถามจริงเคยตีกันไหม
ใกล้แล้วแหละใกล้
ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว
แล้วใกล้มากๆ
หนูต้องรีบ
คือตีอะตีแขก
เลย
เนี่ยมุกดีมากเลยอะเรื่องที่สามเตรียมเปิดโรงเรียนคือเรื่อง คือเรื่อง เฟกค่ะ อุ้ยป้า ดึงดึง
ขอน้ำหน่อย
ดึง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 
เป็นคนยังไงเอาเรื่องการศึกษาของเด็กที่อายุสามสี่ขวบที่น่ารักน่ารักเอามาเป็นเรื่องโกหก
เป็นคน
เพราะว่าหนูจะสอนได้ยังไงลำพังตัวเองก็ไม่มีความดีลำพังตัว
สอนตัวเองก็ยังไม่ได้
ใช่จะไปสอนเด็กได้ยังไง
ผัวก็สอนไม่ได้เพื่อนก็สอนไม่ได้
ถูกใครจะ ใช่จะไปสอนใครเขาได้หรือ
เออ
เออพอรู้ว่าฝันไม่เป็นจริงก็เลยไม่ฝันซะเลย นี่
Stand up please
พอดีเอว
อาการคออ่ะอ่ะอ่ะ
การขอขับ
สรุปว่าเสมอ
อุ๊ย
เสมองั้นก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งอะ
แล้วอีกเรื่องนึงคิดสดๆเดี๋ยวนี้เลย
เรื่องนี้นะคะหนูมีลูกแล้วค่ะ
ค่ะ
สั้นมากแต่ได้
หนู
แค่นั้นโอเค
ใจความ หนูมีลูกแล้วฉันเชื่อเพราะว่าหนูบ้านตุ๊กกี้เนี่ยมีหลายตัวแล้วลูกคลอดมาเยอะมากเลี้ยงทั้งหนูพุกหนูนา
เอ๊ะ อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่อง fake or not มีลูกหลายตัว เป็นเรื่องจริง
คำตอบคือ เฟคค่ะ
เอ้าพี่จะแพ้ป้าตือตลอดเลย
หนูจะมีลูกได้ไงพี่เกดคนนั้นน่ะ
ก็ยุคหมาไม่มีนกไม่มีแมวไม่มีเลยเหรอกระตงกระต่ายอะ
ฆ่าเขาเลยฆ่าเขาเลยฆ่าเขาเลย
ยูไม่ได้บอกว่าลูกเป็นเบบีที่เป็นคนน่ะอ่ะที่บ้านเลี้ยงหมาไหมเห็นมาอ่ะแล้วยูไม่ได้รักหมายูเป็นลูกเหรอ
มีหมาค่ะ
เขาเป็นคนที่เด็กบริสุทธิ์บุตรไม่มีโอเค
แล้วทำไมต้องตะโกนใส่
เมื่อกี้ตะโกนใช่ไหม
ตายแล้วอะ
ตอนนี้คือป้าตือลองเรียกหนูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้หูขวาหนูดับหูขวาหนูดับหูขวาหนูดับไปแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับตุ๊กกี้หน่อย
แล้วบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นนี่นะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะบอกเลยค่ะเพราะสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินวันนี้และทุกอย่างในวันนี้คือสิ่งที่คุณเชื่อถืออะไรไม่ได้ในนี้เลยนะคะเพราะมันคือเฟก
Or not ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Fake or Not ค่ะมาดูกันนะคะว่าแขกรับเชิญต่อไปนะคะจะมา Fake หรือ Not
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้อยู่มาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
เกต
เออแล้วก็
สิบเจ็ดปี
อืม
มีท้าให้ไปเซลล์มา
ออโทษนะคะรายการนี้เราไม่ต้องการให้อวดผัวค่ะ
เขาไม่ได้อวดผัวเขาไม่มีที่ไปหนูก็ไม่มีที่ไปเช่นเดียวกันหลุดกันสองคนก็มีใครเอาแล้วค่ะ
สั่งแอป
ห้าสี่
ห้าสี่สามสอง อยู่ดีก็ดีใจ
โกรธ
กลัวแบบอาฆาตแค้น กำลังจะปล่อยตะขาบออกจากปาก